สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้แม่ฉลองออกมาสวนค่ะพี่น้อง ออกมาสวนหาตาอาดตาอาด ก็เลยพอดีว่าพอตาอาดกำลังสิเฮ็ดแคร่พี่น้อง กำลังสิเฮ็ดแคร่ เฮ็ดแคร่ไม้ไผ่ เหมือนไม้เพิ่นกำลังเตรียมไว้เนี่ย เดี๋ยวแม่ฉลองสิพาเบิ่งตาอาดเฮ็ดแคร่ซะก่อนค่ะพี่น้อง เออนะตาอาด ตาอาดเฮ็ด
กำลังเฮ็ดแคร่ครับผม
พุ่นน่ะ อืม โอ้ยแคร่ไม้ไผ่ ไม้มาแต่ไสตาอาดไม้ไม้เจ้าของบ่
ให้เจ้าของ
อืมไม้อยู่สวนนี่ล่ะบัดติ
แม่น
โอ้เพิ่นน่ะก่อไม้เพิ่นก็หลายพี่น้องเพิ่น ก่อไม้เพิ่นเพิ่น ตัดอยู่แนวนี้ล่ะ เบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดเด้อพี่น้องนี่ นี่เพิ่นเฮ็ดขาเรียบร้อยแล้วนี่ นี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดโครงเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดอันนั้นดอกเฮ็ดธรรมดาบ้านๆมีไม้เศษไม้เก่าเพิ่นเพิ่นก็เอามาจับมาเฮ็ด เอามารีไซเคิลใหม่พี่น้องไม้นี่เกิดประโยชน์เบิดนี่เพิ่นบ่ได้ถิ้มเลย นี่เพิ่นสิเฮ็ดลักษณะนี้ ไม้ ไม้ไม้ไม้เก่ามาตีโครงติ
เออไม้เก่ามาตีโครงสอนใหม่
โอ้ดีเนาะบ่ได้ถิ้มแล้วเนาะไม้เนาะ
ไม้เนี่ยแข็งใช้อยู่
เออ เอาไม้เก่ามาเฮ็ดใหม่พี่น้องนี่ มาตีใหม่ กำลัง กำลังผ่าไม้ นี่เพิ่นก็จะตีโค้งสี่ขา นี่ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดคานนี่ คานเอาไม้เศษไม้เก่าไม้ก็บ่ได้สวยงามหยังหรูหรามากมายพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ เพิ่นเอาไม้เก่ามาดัดแปลงเฮ็ดใหม่ เอาไว้แต่ใช้นำหั้วนำสวนแต่ยังดีกว่าเราถิ้มไว้ซื่อๆไม้ นี่ นั่นปูแล้วทันแล้วเที่ยริ้วเพิ่นเพิ่นกำลังตัด นี่ มาแล้วเฮ็ดแบบบ้านๆง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดอยู่สวนไว้ถ้านอนอยู่ห่มยาง มาพ้อพอดีพี่น้อง <laughs> ออกมาเล่นสวนนำเพิ่น <laughs> เห็นเฮ็ดแต่แคร่พอดี อืม นี่ เฮ็ดง่ายๆเด้พี่น้องเฮ็ดแบบบ้านๆเฮ็ดแบบบ้านๆเรานี่เฮ็ดได้ง่าย วัสดุนี่ล่ะไม้ก็อยู่ก่อนี่ล่ะ เฮ็ดบ่ได้พิถีพิถันพี่น้องบ้านเรา จั่งซี้ล่ะเฮ็ดไว้นำไร่นำสวนไว้ห่มไม้ไว้ท่าพักผ่อน ยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังร้อนร้อนก็ได้ขึ้นมาพักผ่อน ขนาดมีเถียงนาไว้เรียบร้อยเดะพี่น้องยังมีแคร่เสริมไปอีกเดะเนี่ย <laughs> ได้นอนได้พักผ่อน เพิ่นไปไว้ใต้สวนยาง ไม้ก็บ่ได้ซื้อจักไม้ดอกแม่นบ่ตาอาด
ไม่ก็บ่ได้ซื้อ
<laughs>
แต่ไม่จะขอเฮ็ดเอาเบิด
อยู่บ้านเราดีเดะพี่น้องอยู่บ้าน บ้านชนบทเรานี่มีหยังก็เอื้อเฟื้อกันเดะบ่มีเพิ่นก็ขอกันเดะ ขอกันได้อยู่ขอใช้ขอสอยได้ไม้ได้ผู้ใดมีก่อมีหยังเพิ่นก็ นั่นได้อยู่ อ่าแล้วก็เซาะออกจั่งซี้ล่ะว่าติ
อืมว่าหันบาดมือ
อืมเขาเจ้าเฮ็ดขายก็แพงอยู่เดะเนาะ
อืมแล้วเจ็ดแปดร้อย
เจ็ดแปดร้อยพันพู้นเดะเนาะ
พัน
อืมอันนี้บ่ได้มีงบประมาณหยังตัวนี้
บ่มีหยัง
มีแต่มีแต่ซื้อตะปูติ
มีตะปูกับ
ตั้งตากไว้มันแห้งบ่ไม้
ตายมาดตัดออกจากกอมันแห้งเนาะ
โอ้
บ่เราตัดมันเป็นๆอยู่มันตายมาดเรามาตากแดดมัน
โอ้ โอ้มาตากแดดให้มันแห้ง
อืม ตายมาดตัดมา
ตั้งตั้งเฮ็ดให้มันแห้งซะก่อนแม่นบ่เจตนาน่ะ
อืม ให้มันแห้งซะก่อน
อือฮึ
สิเหนียวดี
โอ้เพิ่นว่าไม้เฮ็ดแล้วมาตากให้มันแห้งซะก่อน
อืม
มันค่อยเหนียวดีพี่น้องเราค่อยมาปูแม่นบ่
แม่น
ถ้าเราปูสดสดมันเป็นจั่งใด
มันก็แตก
โอ้
เป็นตะปู
โอ้ มันมีเทคนิคอยู่เดะพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่า ถ้าเอาไม้สดสดมาแล้วมา มามามาปูเลยนี่เวลาเราตีตะปูมันแตกแม่นบ่
อืมเฮ็ดแตก
โอ้ เนี่ยพี่น้องไม้ที่เพิ่นเอามาตากมีแห้งแล้วเดะนี่เพิ่นสิมาปูนี่ โอ้เพิ่นมีเพิ่นมีอันนั้นอยู่ เพิ่นมีเหตุผลอยู่เป็นหยังคือเอาไม้แห้งมาปู เพิ่นว่าถ้าเอาไม้แห้งจั่งซี้มาตีมันสิบ่แตกเวลาเราปูพื้น ถ้าเราตัดสดสดนี่เราไปปูพื้นจั่งซั้นนี่มันสิแตกว่าซั้นเพิ่นว่าโอ้ก็
อืม
อือเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดละเอียดเรียบร้อยอิหยังมากมายดอกพี่น้องเฮ็ดง่ายง่ายบ้านบ้านเรานี่ล่ะ นี่เพิ่นสิเรียงไว้ซะก่อน เรียงเรียงไว้ซะก่อนมันค่อยสิตอกตะปู แต่ว่าเป็นไม้ที่แห้งแล้วพี่น้องมาปูก็เพิ่งรู้จักคือกันแต่กี้ก็บ่รู้ คันไม้แห้งสิมาเวลาตอกตะปูนี่มันสิบ่แตกออกจากกันเพิ่นว่า ถ้าเราเอาไม้สดสด มาใส่นี่เวลาเราตอกตะปูนี่มันสิแตก เหตุผลที่เพิ่นเอาไม้แห้ง <laughs> บรรยากาศริมไร่ยายอาด เถียงนาเย็นเย็น <laughs> นี่เริ่มตอกตะปูแล้วพี่น้องบัดนี้ เพิ่นวางใกล้สินั่นแล้ว เพิ่นเรียงไว้เบิดจั่งซี้พี่น้องนี่กะว่าไม้พอเรียงเบิด ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเรียบร้อยดอกเนาะเฮ็ดนำสวนซื่อซื่อเพิ่นว่าก็เลยเฮ็ดง่ายง่าย เรียงไม้ไว้แล้วนี่ เรียงไม้เป็นแผ่นเป็นแผ่นไม้ก็บ่ได้ซื้อเดะนะพี่น้องตัดเอาอยู่สวน เรียงไว้แล้วบัดนี้เพิ่นตีโอ้ยกว้างดีตั่วนี้ ยามกลางวันเฮ็ดตะแคร่ติบัดนี้ค่ำจักหน่อยหยังบัดนี้
อืม
ปลูกปลูกของ
ทำให้น้อย เสียหญ้าปลูกของ
เสียหญ้าปลูกของ <laughs> เพิ่นมีแต่ป่าบักพริกป่าบักหุ่งบ่เดะเพิ่นพี่น้องพู้นน่ะ
ครับ
วิวทิวทัศน์พู้นน่ะ นี่ล่ะป่ายางนี่ ในป่ายางเพิ่นนี่ นี่ก็ยามมื้อวันเพิ่นก็บ่ปล่อยให้ว่างมันก็เฮ็ดตะแคร่ไว้แต่ใช้สอยอยู่ในสวนในไร่เพิ่นนี่ล่ะ บ้านเราจั่งซี้ล่ะพี่น้องบ่ค่อยปล่อยเวลาให้ว่างดอก วิถีชีวิตของชุมชนเรา ชนบทเราก็จั่งซี้ล่ะ บ่ได้หยังพิถีพิถันดอก แคร่ก็เฮ็ดได้ง่ายแต่ว่าก็ได้อยู่อยู่เดะพี่น้องนี่ง่ายง่ายอยู่ แต่ว่าก็ใช้ประโยชน์ได้ดี กว้างยาวปานนานปานใดตาอาดนี่ ความกว้างความยาวนี่ส่ำนี่
กว้างสอง เมตรแปดสิบติ
กว้างสิประมาณ เมตรแปดสิบแม่นบ่
แม่น
ความยาวนี่ก็สิประมาณสองเมตรเนาะ
ยาวสองเมตรสองเมตรสิบเซน
อืม นี่ถ้าแล้วแล้วก็สิกว้างใหญ่เลยได้สนุกนอนแล้วบัดนี้เนาะตาอาด
อืม
ห่มยางเย็นสวยสวยอันนี้ <laughs> ออกมาสวนยายอาดว่าสิพากันไปเก็บข้าวโพดว่าซั้นเลยพ้อตาอาด ตีตะแคร่ไม้อยู่นี่ก็เลยมาถ่ายเอาสู่เบิ่งพี่น้อง นี่จักหน่อยก็เรียบร้อยแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนี่ เรียบร้อยแล้วตะแคร่เพิ่นนี่ เฮ็ดได้ง่าย นี่โครงเพิ่นก็เอาไม้เก่าพี่น้องมาเฮ็ดนี่ ไม้เก่า นี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว กว้างดีอยู่ กว้าง ประมาณสอง ยาวสอง ยาวสองเมตรสิบ กว้างก็ประมาณ เมตรแปดสิบพี่น้องประมาณนี้ล่ะค่ะ <laughs> โอ้เฮ็ดแล้วงามอยู่พี่น้องงามอยู่ โอ้นั่งดีตัวนี้พี่น้องนั่งมันก็โอ้แข็งแรง แข็งแรงดีพี่น้องนั่งเบิ่งแล้ว นี่เพิ่นลักษณะเพิ่นเอาไม้ตามะตายไม้ตายหมาดพี่น้อง เพิ่นตัดมาแล้วเพิ่นก็เอามาไว้ในร่มให้มันตายหมาดบ่แม่นบ่แม่นแห้งคากอเดะ นี่เพิ่นมาตอกตะปูนี่ตะปูมันสิบ่อั่น มันสิบ่แตกจากกันพี่น้องนี่ คันเพิ่นเอาไม้ใหม่เอาไม้ตัดออกมาแล้วไม้สดสดนี่มา เวลาเราตอกตะปูนี่มันสิมาตีตะปูนี่มันสิแตกเพิ่นว่า อันนี้ไม้ตายหมาดไม้ตายหมาดเพิ่นก็เอาไม้ สดสดนี่ล่ะมาไว้ในร่มตายหมาดในร่มบ่แม่นแห้งคานี่เดะ เรียบร้อยโอ้ยสวยงามสวยงาม <laughs> นอนใต้ร่มยางนี่เย็นซวยๆพุ่นละพี่น้องนี่ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมเนาะค่ะ แล้วก็จั่งใดก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ฉลองกับนางฟ้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ